จะขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับ ระยะเวลาที่เลื่อนนั้นประมาณ 1 เดือนบวกลบนะครับ และขอยืนยันครับว่าการผลักดันให้มีสถานบันเทิงครบวงจรนั้นเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยนะครับ การที่เลื่อนออกไปนะครับ ก็เพื่อที่จะทำความเข้าใจกับโครงการนี้นะครับ รวมทั้งได้รับฟังความคิดความเห็นต่อพี่น้องประชาชนรอบด้านนะครับ ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องประชาชนอย่างเดียวนะครับ นักวิชาการสถาบันศึกษาต่างๆนะครับ แล้วก็เรียนว่าเลื่อนออกไปก่อนนะครับ อย่างน้อย 1 เดือนนะครับ จากการเลื่อนพรบดังกล่าวออกไปครับ มีผลทำให้ร่างกฎหมายที่อยู่ลำดับที่ 2 ในการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร นั่นคือเกี่ยวกับร่างกฎหมายเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมประชาชนนะครับ ก็จะเข้าสู่การพิจารณาในวาระแรกในวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งมีทั้งสิ้นรวม 4 ร่างนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะมีร่างของพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งพรรคก็หวังว่ากระบวนการทางสภาครับ ในการออกกฎหมายฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางที่จะทำให้สังคมนั้นกลับมาสมานฉันท์นะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นเดินหน้าประเทศไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องต่อมาครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์สถานการณ์การชุมนุมเมื่อวานนี้นะครับ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ก็ขอเรียนครับว่าภาพรวมครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ซึ่งพรรคเพื่อไทยเองท่านนายกรัฐมนตรีเองโดยคณะรัฐมนตรีเองหลายท่านนะครับ ก็ขอยืนยันครับว่าการชุมนุมนั้นเป็นการแสดงออกเป็นสิทธิตามกฎหมายและไปเป็นการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับท่านสามารถชุมนุมเรียกร้องปราศจากความรุนแรงและปราศจากอาวุธถือว่าชอบด้วยกฎหมายครับ แต่ผมขอเรียนครับสิ่งที่พรรคเป็นห่วงก็คือเนื้อหาของการปลุกระดมการปราศัยของแกนนำบางท่านนะครับ ที่มีการพูดถึงการปฏิวัติรัฐประหาร ก็เรียนครับว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยนั้นไม่อาจจะรับได้นะครับ และขอเรียกร้องไปยังพี่น้องประชาชนที่ยังรักในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ ว่าให้ออกมาเรียกร้องครับว่าพวกเรานั้นจะไม่เดินทางไปสู่การปฏิวัติรัฐประหารอีกแล้วนะครับ ซึ่งขอเรียนครับว่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนหลายคนนะครับ ก็มีความเจ็บปวดอย่างประเมินค่าไม่ได้นะครับ มีการสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากกับการเรียกร้องในเรื่องของการขัดขวางการปฏิวัติรัฐประหารนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนครับว่าทางพรรคนั้นไม่อาจจะรับได้ในเรื่องของการ